สวัสดีครับผม ซี อี โอ หนึ่งนะฮะ ซี อี โอ Rose Gold Brand นะครับผมวันนี้ผมก็มีเรื่องที่อยากจะมาคุยกับทุกคนเป็นหนึ่งในวิธีการดีๆ ป้องกันเราจากโรคระบาดหรือว่าไวรัสที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ณตอนนี้ทั่วทั้งประเทศไทย เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังพีคเลยนะฮะขึ้นมาร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าทุกทุกวัน เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันจะจบปัญหานี้ได้เมื่อไหร่ วิธีการเดียวที่จะจบปัญหานี้หนึ่งก็คือการได้วัคซีน แล้วข่าวล่าสุดแลบที่ผลิตวัคซีนเนี่ยจะเร็วที่สุดเลยคือกันยายน สองพันยี่สิบ ก็คือโอ้โหอีกหกเดือนน่ะหรือหรืออาจจะ delay ไปถึงมีนาคมปีหน้าเลยก็ได้ ต่อมาคือการสร้างยาที่รักษาโดยตรงนะ พูดตรงๆเลยว่าเราไม่รู้จริงๆว่าเมื่อไหร่มันจะจบลงจริงๆ แต่วันนี้อีกหนึ่งวิธีการดีๆ นอกจากการซื้อเจลล้างมือสเปรย์ล้างมือ ใส่แมสซื้อประกันเรียกคนมาฆ่าเชื้อในบ้านกักตัวอยู่ที่บ้านอีกวิธีการหนึ่งที่สำคัญมากๆ ขาดไม่ได้เลยจริงๆ คือการเสริมภูมิคุ้มกันต้านไวรัสเพื่อที่จะแบบให้ร่างกายของเราแข็งแรง ไวรัสเมื่อมันเข้าร่างกายแล้ว แต่ถ้าหากว่าร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเปรียบเสมือนกับเกราะที่จะช่วยสู้กับเชื้อ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากที่จะมาแนะนำซาคานะคอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น มันเกี่ยวอะไรกับการเสริมภูมิคุ้มกันซาคานะคอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น ตัวนี้เป็นคอลลาเจนยุคใหม่ที่มีสารสกัดที่ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันถึง เก้า ชนิดแมงกานีส เอส โอ ดี เอส โอ ดี จากประเทศเกาหลี เอส โอ ดี สายพันธุ์พิเศษที่ถูก boost ความเข้มข้นมากกว่าร้อยเท่าที่โรสโกเท่านั้นที่มี alpha lipoic acid zinc โคเอนไซม์ คิว สิบ วิตามิน E น้ำมันรำข้าว soybean oil pine bark แล้วก็ grapeseed oil ซึ่งวันนี้ผมนะฮะไม่ได้มโนเพ้อพกมาด้วยตัวเองนะฮะนี่คือ paper ทั้งหมดที่เกี่ยวกับสารสกัดทั้ง เก้า ตัวนี่เอาให้ดูเลย มันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและต้านไวรัสได้จริงๆ ให้ดูอย่างนี้คงไม่เห็นภาพ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งหลักฐานทางการแพทย์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างซาคานะคอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น ตัวนี้ออกมาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า ย้อนเวลากลับไปวันที่เราเริ่มต้นพัฒนาสูตรกับทางประเทศญี่ปุ่นโรสโกเป็นแบรนด์แรกที่ผลิตคอลลาเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศญี่ปุ่น ไม่ใช่ว่าสารสกัดจากญี่ปุ่น นวัตกรรมจากญี่ปุ่นแลบชื่อฟูจิแคปซูลซึ่งเป็นแลบที่ผลิตให้กับบริษัทยาชั้นนำทั่วทั้งโลก มันเจ๋งยังไงล่ะ จะออกให้มันเหมือนเหมือนกับชาวบ้านเขา มันจะทำไปเพื่ออะไร จุดเด่นที่แตกต่างไม่ได้เหมือนคอลลาเจนทั่วไป เอาแต่เน้นสวยใสขาวยุคนี้ สวยใสขาวไม่พอ ต้องสุขภาพดีด้วย มีทั้งคอลลาเจนโมเลกุลละเอียดที่สุดสารสกัดช่วยเสริมภูมิคุ้มกันต้านไวรัส เก้า ชนิด อ่าแกะให้ดูเลยนะครับ นี่คือด้านใน leaflet โลโก้ตรงนี้ข้างในก็จะเขียนว่าโรสโกสวยหรูอลังการมากก็ออกมาจะเป็นแบบนี้ขวดสีขาวขุ่นข้างในเป็นเม็ดน้องปลา เม็ดน้องปลา เม็ดหนึ่งเนี่ยอัดสารสกัดได้แน่นมากใหญ่มากอ้วนมาก เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กินได้ สิบสี่ วัน เพียงแค่วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดแล้วมันกินง่ายๆ ชีวิตง่ายมากแค่เปิดขวดหยิบเข้าปากกลืนน้ำแล้วจบปกติจะเป็นยังไงฮะเป็นซองถูกไหมเทชง หรือบางทีถ้าเป็นแบบ pure ก็คือต้องหาอะไรมาผสมเพราะกลัวคาว น้ำผึ้งเอยน้ำส้มเอยอะไรที่มาผสมเพื่อให้มันไม่คาว และโปรช่วยชาติวันนี้อย่าเรียกว่าโปรเลยเพราะว่าปกติโปรนั้นคือต้องซื้อ สอง แถมซื้อ สาม แถม ถือว่าเป็นความช่วยเหลือกันและกันซื้อซาคานะทุกๆออเดอร์แถมฟรีเจลล้างมือขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร แถมฟรีไปคู่กันเลยแบบนี้ซาคานะคอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น จำนวนจำกัดเข้าเพียงแค่ ห หมื่น กล่อง หมื่น ขวดเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สนใจ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างว่าสนใจแล้วเดี๋ยวแอดมินจะติดต่อกลับไป รีบคอมเมนต์นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าตอนนี้จำนวนจะเหลือเท่าไหร่ในขณะที่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้ ไม่ว่าจะใช้วิธีการไหนปกป้องตัวเองแต่สำคัญที่สุดคือการเสริมภูมิคุ้มกันของเราให้ร่างกายของเราแข็งแรง อยู่บ้านกักตัวอยู่บ้าน ไม่อยากให้ตัวเองโทรมซาคานะสวยใสขาวและได้เสริมเกราะป้องกันต้านไวรัสด้วย รีบคอมเมนต์นะครับก่อนที่สินค้าจะหมดบ๊ายบายครับสวัสดีครับ